สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ กินไปทั่วครัวลุงหมูครับ มาแล้วมาแล้วกับบรรยากาศยามหัวแลงคือเก่าเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมที่ความอร่อย อยู่ตรงนี้ครับ มาได้อพี่น้องมื้อนี้ลุงหมูชายเดียว <laughs> ยายป้อมเราเรียบร้อยแล้วครับ ผมเราบ่อยากออกสื่อว่าไง <laughs> เรากินแล้วครับ กินมารับจับแจบกับแซ่บนะมื้อนี้ลุงหมูมาชวนกินตำบักหุ่งครับเอาให้เบิ่งได้นี่ นี่ มามามาบาดไปว่าท่านกินข้าวแลงก็มาได้บาดนี่ตำบักหุ่งมีนี่ครับ ผมที่เด็ดเลย แก่กับตำบักหุ่งได้สบายครับ ผมกระถินริมรั้วครับ ขาดบ่ได้ <laughs> หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้แล้วก็นี่แหละสำคัญ <laughs> กินกับหยังก็แซ่บ <laughs> แต่ว่าหลายๆคนบอกว่าเอาไปกินกับของหวานด้วยแซ่บบ่อยากลองเบิ่งอยู่เด้ <laughs> มาพี่น้องครับผมเส้นแซ่บน้ำกันครับ ยังมาแรงยังเสียละจวดเลย โอ้ยน้ำลายไหล <laughs> เอาจังเสียเลยแล้วลุงหมูเดี๋ยวอาจารย์เขามาห้องก่อนขาดอย่างเดียวพี่น้องโอ้ยยังวะข้าวเหนียวครับผมเป็นข้าวเจ้าเมื่อเนี่ยโอ้บ่เด็ดปานใดแต่ว่าก็แซ่บอยู่เด้อืมเอาเป็นคำเลยโอ้เด็ดอ่ะเนาะทางคนกลัวรัวกินได้อืมกินกับก้อยซอยจุ๊บได้พี่น้องเนาะที่เอาน้ำสองมื้อแล้วบ่ได้ลงคือมื้อหนึ่งอืมเอาในห้องกันฮะข้าวเขียวกลนพร้อมยำบ่ขาด <laughs> ม้วนเอาเลยครับมันบ่มีต่างๆข้าวเหนียวยังวะ อืม สิพอซอยจุเด้อ จำน้ำเลย อืม ไม่ต้องกินข้าวหลายยามมื้อแลง อาหารแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ ปลอดสารปลอดสารครับพี่น้องครับ ตักเข้ามาบ่รู้ว่าจะได้กินข้าวบ่ อืมนุ่ม มันแมงวันเลยพี่น้อง อืม โดดนี้ปาก ใส่เขาจะค้ำกัน มันจะไหวท้อง อืม โอ้ใช่เนี่ย ตำเองเลยพี่น้อง ครกนึงให้ลูกสาวกินแล้ว ถามยายป้อมว่าเรากินน้ำบ่อเราบ่กิน น้ำอ่อนลุงหมูบ่กินเลย ไม่อยากกินของอ่อนๆ เป็นใบแก่ๆแซ่บครับ เมนูมื้อนี้บ่มีไขมัน หานิ้วด้วย บ่ได้เก็บผักอีเลือดมาครับ มันค่ำ เดี๋ยวกลับมากับค่ำ ฝนก็ตก ตอนบ่ายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ <laughs> เกี่ยอันอาหารป่าแล้วก็ค่ำเลย ไปเยี่ยมคนป่วยพร้อม อืม เข้าท่าอยู่เด้อลองกินเบิ่งนะพี่น้องเลย ซื้อบักฮุงมามาฝานตำกินเองเลย ผักกระเสียมาออกอ่อนอูรั่วอยู่ อืมไม่ได้ซื้อเลยครับ ปลูก เนี่ยมันปลูกอยู่หน้าบ้าน อ๋อลองดู ตักใส่เขาจักหน่อย อืม บ่มีไขมัน อืม ผักนี่ก็แก้ นี่แหละตัดกันไม่สบาย ความหวานมาจากอันนี้แหละพี่น้อง อืม อืม ส่วนตัวเลย สงสัยจะเป็นหน่อไม้เลี้ยงนะครับ ไม่ใช่เป็นหน่อไม้ไร่หรอก เพราะว่าเปียกหน่อไม้ไร่นะสิพ่อหูจ้ะลุงหมูพ่อหู ไว้เป็นหน่อไม้เลี้ยง ก่อนสิกินกับอัน หอยนางรมก็จะแซ่บนะ <laughs> กินกับหอยนางรมก็จะแซ่บนะพี่น้อง หานิ้วอยู่เลย ไปบอกนี่หยิบยาก ต้องหมูอันฟักแนมบกฮวงอย่างด้วยเนี่ย อย่าตำหลายเพราะว่ายายป้อมบ่ได้กินน้ำ ยายป้อมสาวกเกาหลี แต่เบื้องหนัง ซีรีส์เกาหลีครับ แกกับพวกออกเลยมักหลาย ตักสิวายแนวใดเลยพี่น้อง <laughs> ความมักนะครับนะ ยุ่งนะ จังไม่ยุ่งหน่อย จ่อยิ้มยับยิ้มยับ โอ้ เอาการอยู่ อืม อืม เด็ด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  อ่ะ ไฟก็สิตก <laughs> เสียงพัดลมอื้ออาอื้ออาอยู่ คนใส่ไฟหลายครับ อืม อืม ยามมื้อแลงต้องจัดแบบนี้ บ่ต้องใส่ข้าว <laughs> ใส่กระเทียมเม็ดน้อยๆนะ อร่อยครับ บการ ตำเผ็ดตำเข้มไรหรอกพี่น้อง ทำนี่แซ่บพอดีเลย ใส่น้ำปลาร้าพี่ไม้พี่ลมพร หนอม อร่อย ของแซ่บตรงอย่างนี้ครับ คลิปนี้ พ่อไปสมิสกอนนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้กับลุงหมูยายป้อมนี่เด้อถึงยายป้อมอยู่ในละในห้องอะไรเบื้องเกาหลีนะครับ นะครับผม ซับสไครบ์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงหมูยายป้อมเนี่ย คลิปนี้ไว้สมิสกอน คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ